คลิปนี้นะคะจะเหมาะกับสาย content creator ทั้งหลายเลยค่ะ ที่มองหาจอที่บอกค่าสีตรงและราคาไม่ถึง หมื่น ราคาไม่ถึง หมื่น จริงๆค่ะกับ ProArt พี เอ สองสี่แปด คิว วี ตัวนี้เลย ProArt ตัวนี้นะคะถูกตั้งค่าสีมาจากโรงงานแล้วนะคะ แล้วก็มีค่า เอส อาร์ จี บี ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่าเล็กอยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็มีการครอบคลุมพื้นที่สี เจ็ดศูนย์เก้า ซึ่งเป็นสีที่ใช้สำหรับทำภาพยนตร์นะคะ เพราะฉะนั้นสีที่ได้มันจะแม่นยำมากๆ อย่างที่บอกเลย และคุณสมบัติพิเศษของ ProArt ตัวนี้ที่ ASUS ใส่มาให้ก็เป็น ProArt Preset นะคะ แล้วก็เป็น ProArt Palette ที่มีถึง หก แกน เพราะฉะนั้นมันสามารถปรับสีดำและความสว่างได้ออกมาตามที่เราต้องการ แล้วก็มีการปรับช่วงสีได้อย่างรวดเร็วทำให้การทำงานสะดวกมากขึ้นจาก ProArt Preset ตัวนี้นะคะ ก็ทำให้การปรับช่วงสีเนี่ยทำออกมาได้รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการแต่งภาพหรือการตัดต่อวิดีโอ และใน ASUS ProArt Palette นะคะ ก็จะช่วยในการแสดงผลหน้าจอที่มีความหลากหลายขึ้น รวมถึงการที่เราจะปรับสีอุณหภูมิต่างๆ แล้วว่าหรือว่าจะเป็นแกมมานะคะ ก็สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดายผ่านเมนูบนหน้าจอทำให้สะดวกสบายมากกว่าจออื่นที่เคยใช้มา และยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ASUS Eye Care นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการลดแสงสีน้ำเงินที่เป็นอันตรายต่อตาของเรานะคะ ก็มีการปรับแต่งง่ายๆที่ปุ่มลัดบนหน้าจอ นอกจากเทคโนโลยีที่เขาใส่มาให้แล้วนะคะ จอ ProArt ตัวนี้ก็ยังสามารถปรับหน้าจอปรับความเอียงต่างๆ ตามความถนัดของผู้ใช้งานนะคะ เดี๋ยวไฟจะปรับให้ดูมันสามารถปรับลงแบบนี้ได้สุดๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะปรับขึ้นแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะเงยหน้าจอแบบนี้นะคะ หรือว่าจะกดต่ำหรือว่าเราจะสามารถหมุนให้เป็นแบบนี้ก็ได้ พอร์ตการเชื่อมต่อด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Super Speed นะ เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สี่ ช่อง แต่ว่ามีด้านล่างตรงนี้ สอง และด้านข้าง สอง ถัดมาตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี Type B นะคะ แล้วก็เป็น วี จี เอ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่องค่ะ ถัดมาจะเป็น Audio In Audio Out นะคะ แล้วก็ช่องเสียบ Power และปุ่มเปิดปิดค่ะ ส่วนขาตั้งของเขาก็จะมี ASUS อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นโลโก้แกะรอยลงไปนะคะ ข้างหลังจะเขียนว่า Pro Art แล้วก็มีช่องสำหรับเก็บสายเพื่อให้ไม่รกสายตาด้วยค่ะ อีกทั้งมันยังสามารถปรับได้แบบอย่างนี้นะ หมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางขวาตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาได้ค่ะสำหรับตัวหน้าจอของเขาด้านหน้านี้ก็จะมีเป็นสเกลไม้บรรทัดเอาไว้สำหรับใช้ในการทำงานนะเพราะว่ามันสะดวกมากๆเลย แล้วก็มีโลโก้ ASUS ที่ไม่เรืองแสงนะคะ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันต่างๆจะอยู่ด้านขวามือ มาดูตัวหน้าจอชัดๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะคะ ความกว้างของจออยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะ ตัวนี้ก็เป็น refresh rate อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ หน้าจอของเขาตรงนี้นะคะ ก็จะมีความละเอียดที่ หนึ่งพันเก้ ร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันสองร้อย เนาะ Aspect ratio อยู่ที่ สิบหก ต่อ สิบ เพราะฉะนั้นจะเป็นมอนิเตอร์ที่เหมาะกับการทำงานที่เป็น Content Creator มาก ๆ เลย จอ ASUS ProArt พี เอ สองสี่แปด คิว วี ตัวนี้นะคะ ก็เป็นจอที่เหมาะกับ Content Creator จริงๆนะคะจากที่เห็นไปนะ แล้วการใช้งานของเขาเนี่ยก็ตอบโจทย์แล้วไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อ หรือว่าจะเป็นส่วนที่ตัดแต่งภาพการใช้สีต่างๆเนี่ยสีออกมาได้แม่นยำมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานที่เป็น Content Creator ความแม่นยำของสีมีผลต่อการทำงานเป็นอย่างมากนะคะ ASUS ตัวนี้ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งและราคาเนี่ยไม่ถึงหมื่นอ่ะ อันนี้ค่อยว่าคุ้มค่า ก่อนจบนะคะก็อย่าลืมติดตาม iHAVECPU ทุกช่องทางนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังหรือมีอะไรดีๆมาอวดแบบนี้อีกนะคะ ก็ติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ